สวัสดีครับทุกท่านครับฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับไปกันที่พรีเมียร์ลีกเวสต์บรอมวิชเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็น1-1นะครับเวสต์บรอมก็เก็บแต้มจากทีมใหญ่ได้เยอะนะครับแล้วทีมเล็กก็ไม่เอาเลยนะครับแบบนั้น ดิอานะครับยิงให้ เวสต์บรอมนำไปก่อนนาทีที่2นะครับแล้วยูไนเต็ดตีเสมอจากบรูโน่นาที44นะครับแต่ว่าครึ่งหลังยูไนเต็ดนั้นที่ต้องการประตูก็ทำไม่ได้นะครับก็เลยทำให้ได้ไปคะแนนเดียวมีประเด็นเรื่องผู้ตัดสินในบางจังหวะเหมือนกันที่บางทีทำให้เราไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่ก็ทำใจแหละนะครับสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ควรจะได้โอกาสทำประตูมากกว่านี้นะครับ ยูไนเต็ดนั้นได้แค่5แต้มจากขอโทษครับ5เกมได้แค่6แต้มนะครับก็เลย ค่อยๆหายไปจากการลุ้นแชมป์อีกหนึ่งทีมนะครับจริงๆก็ลุ้นกันอยู่ทีมเดียวมาสักพักแล้วแหละอย่าว่าอย่างนั้นเลยนะครับ ก็เอ็มบาเยดิยานนะครับที่ ทำประตูที่ทำให้เวสต์บรอมได้1แต้มนี่เป็น Man of the Match นะครับเวสต์บรอมนะครับ24นัด13คะแนนตามโซนตกชั้น12คะแนนแมนยูไนเต็ด24นัด46คะแนนยังอยู่ที่2นะครับตามซิตี้7แต้มซิตี้มีเกมในมือนะครับ ไปที่ลอนดอนครับอาร์เซนอลชนะลีดส์4-2นะครับการันตีประตูเยอะเหมือนเดิมสำหรับลีดส์นะครับทั้งได้และเสียเนี่ยแหละนะครับก็อาร์เซนอลได้จากโอบาเมยองนาที13จุดโทษนาที41และนาที47นะครับเบเยรินนาที45ลีดส์จากสตูอีกนาที58เฮลเดอร์คอสตานาที69นะครับ ก็โอบาเมยองนะครับยิงได้5ประตูก่อนหน้านี้นะครับในฤดูกาลนี้นี่มายิงเพิ่มอีก3นะครับก็เพิ่มยอดขึ้นไปนะครับสำหรับ นักเตะกาบองคนนี้ก็ เขาหายจากเกมไปในช่วงเดือนมกราคมนะครับเนื่องจากว่าแม่ป่วย นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็พร้อมกลับมาลงสนามแล้วถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับยอดนักเตะชาวกาบองนะครับ ลีดส์มาเล่นที่ลอนดอน4นัดในพรีเมียร์ลีกโดนยิงไป14ประตูนะครับแพ้หมดนะครับยิงได้แค่4ก็ Man of the Match ก็ไม่ต้องเดานะครับ อาร์เซนอลนะครับอันดับ10 24นัด34คะแนน ลีดส์นั้นสลับลงมากับอาร์เซนอลนะครับ23นัด32คะแนนอยู่อันดับ11ของตารางนะครับไปกันที่อิตาลีกันบ้างนะครับอินเตอร์มิลานชนะลาซิโอ3-1ประตูอินเตอร์นะครับลูกากูนาที22จุดโทษและนาที45มาร์ติเนสนาที64นะครับลาซิโอจากมิลินโควิชซาวิชนาที61ลูกากูนำดาวซันโวในส่วนของเซเรียอาอยู่ที่16ประตูในตอนนี้นะครับก็ ในส่วนของ ประตูที่2เนี่ยเป็นประตูที่300ในอาชีพนะครับรวม สโมสรและทีมชาติแล้วนะครับก็แสดงความยินดีกับลูกากูนะครับ อินเตอร์ก็ถือความได้เปรียบ1คะแนนนะครับก่อนมิลานดาร์บี้ในสัปดาห์หน้านะครับ22นัด50คะแนนลาซิโอนะครับ22นัด40คะแนนตามโซนแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่2คะแนนครับ อันดับ3ถึง7นี่ก็บี้กันอยู่นะครับในโควต้าฟุตบอล ยุโรปต่างๆทั้ง3ถ้วยที่จะเตะในฤดูกาลหน้านะครับ เรอัลมาดริดเองนะครับเล่นที่ดิสเตฟานโนนะครับก็เอาชนะบาเลนเซียไป2-0นะครับ ก็ เบนเซม่านาที12โครสนาที42นะครับก็บาเลนเซียนั้นยิงไม่เข้ากรอบเลยในครึ่งแรกนะครับก็เลยทำให้ตีโบกุตัวนั้นไม่เจอบททดสอบเท่าไหร่นักนะครับเรอัลมาดริด23นัด49คะแนนบาเลนเซีย23นัด24คะแนนนะครับอยู่อันดับ13สำหรับทีมค้างคาวนะครับ พูดถึงฟุตบอลเอาไทยลีกกันต่อนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นใน เกมเมื่อวานนี้นะครับ ประจวบชนะเชียงราย 1-0 นะครับโคราชชนะสุพรรณบุรี 1-0 เมืองทองชนะสุโขทัย 3-0 นะครับตราดกับชลบุรีเสมอกัน 0-0 ทีมเยือนยิงไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับ ตราดกับชลบุรีไม่มีประตูแต่ที่มีคือใบแดงทีมละใบนะครับ ตารางคะแนนตอนนี้ก็ BG 19 นัดเกือบทุกทีมนะครับ BG 53 แต้มนะครับท่าเรือ 40 บุรีรัมย์ 32 เมืองทอง 31 เชียงราย 30 มีเกมในมือนะครับนี่คือ 5 อันดับแรกโซนตกชั้นก็ระยอง 10 ตราด 11 ประจวบ 20 สุพรรณบุรี 20 สุโขทัย 23 ชลบุรี 23 นะครับ ตราดกับระยองก็เหมือนนับถอยหลังนะครับในตอนนี้ในการตกลงไปใน ที2นะครับส่วนทีมที่เหลือน่าจะมันไปอีกหลายนัด 11 นัดนะครับจนกว่าจะจบฤดูกาลไทยลีก 2 กันบ้างนะครับ ไทยลีก 2 เมื่อวานนี้ก็มี 5 คู่อ่ะขอนแก่นแพ้อุดร 1-3 ระนองแพ้อุทัย 0-1 หนองบัวเสมอเชียงใหม่ยู 0-0 เชียงใหม่ชนะอยุธยา 1-0 เกษตรศาสตร์ชนะลำปาง 1-0 นะครับตารางคะแนนหนองบัว นำจ่าฝูงนะครับตอนนี้เล่นไปแล้ว21นัดเหลืออีก13นัดนะครับหนองบัว49ขอนแก่นยู43แพร่41เชียงใหม่ยู40เชียงใหม่38นครปฐม37นะครับ6ทีมนี้ก็น่าจะแย่งกันอยู่แล้วแต้มก็เริ่มทิ้งที่เหลือ มีตกชั้นนะครับสมุทรสาคร10อุทัย16ศรีสะเกษ17ขอนแก่น18นะครับ4ทีมที่ น่ากลัวนะครับใน ตอนนี้ ไทยลีก3นะครับเมื่อวานนี้ก็ เตะกันอีก3คู่นะครับเพื่อให้ครบ ไปสรุปผล ทั้ง6คู่กันอุดรแพ้พิษณุโลก 0-1 ระยอง ระนองขอ ขออภัยไม่ใช่ระยองปลวกแดงชนะเลย 4-0 ลำพูนชนะฉะเชิงเทรา 1-0 สงขลาเสมอกระบี่ 2-2 เมืองกาญเสมอราชประชา 1-1 นอร์ทกรุงเทพชนะบางกอก 1-0 นะครับตารางคะแนนนะครับกลุ่ม A ก็ลำพูนชนะ2นัดทีมเดียวมีพิษณุโลกมี4แต้มนะครับปลวกแดง กับอุดรมี3แต้มนะครับอีกกลุ่มนึงเป็นราชประชาเมืองกาญกระบี่มี4แต้มนอร์ทกรุงเทพมี3แต้มนะครับนี่คืออันดับสูงๆในตอนนี้นะครับ บอลนอกกันบ้าง พรีเมียร์ลีกคู่ที่ไม่ได้พูดถึงนะครับเซาท์แฮมป์ตันแพ้วูฟไป 1-2 เอเวอร์ตันแพ้ฟูแล่ม 0-2 นี่ก็แพ้เฉยเลยนะครับ แล้วก็สเปนเกตาเฟ่แพ้โซเซดาด 0-1 เลบันเต้แพ้โอซาซูน่า 0-1 บีอาร์เรอัลแพ้เบติส 1-2 ที่เยอรมนีนะครับแฟรงก์เฟิร์ตชนะโคโลน 2-0 โวลฟสบวกเสมอกลัดบัค 0-0 โรม่าชนะอูดิเนเซ่ 3-0 นะครับที่อิตาลีซามโดเรียชนะฟิออเรนติน่า 2-1 กายารีแพ้อตาลันตา 0-1 โครโตเน่แพ้ซาซัวโล 1-2 ที่ฝรั่งเศสนะครับโมนาโกเสมอลอริยอง 2-2 อองเชแพ้น็อง 1-3 ดิชงแพ้นีม 0-2 แรนแพ้ซังเอเตียน 0-2 เม็ด แพ้ซาสบุก 1-2 ลีลเสมอแบรส 0-0 บอกโดเสมอมาร์เซย 0-0 นะครับ แชมเปี้ยนชิพมีเบรนท์ฟอร์ดแพ้บาร์นสลีย์ 0-2 คู่เดียวที่เล่นเมื่อวานนะครับประมาณนี้ บอลนอกกันบ้างนะครับอันนี้ก็เหมือน วันนี้ก็จะเบาๆเพราะว่าพรุ่งนี้มีแชมเปี้ยนส์ลีกกลับมาแล้วนะครับแต่ไปดูคู่ที่เตะกันเวสต์แฮมกับเชฟยูนะครับคู่นี้ตี 1ก็มองเวสต์แฮมนะครับเชลซีกับนิวคาสเซิลตี 3เชื่อใจเชลซีนะครับ บุนเดสลีกานะครับบาเยิร์นกับบิเลฟิลด์คู่นี้ตี 2:30ก็บาเยิร์นชิวๆนะครับอย่าคิดมาก เซเรียอานะครับเบโรนากับปาม่าตี 2:45คู่นี้มองเจ้าบ้านนะครับ กาดิชกับบิลเบาคู่นี้ตี 3นะครับยังมองทีมเยือนน่าจะเบียดได้อยู่ อันนี้คือบอลนอกนะครับคริกเก็ตกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้เกมแอฟริกาใต้กับปากีสถานเกมที่3นะครับของ 2020 ก็ตัดสินกันนะครับ แอฟริกาใต้ตีก่อนเมื่อวานนี้นะครับ164ออก8ดีสุดเมื่อวานเป็นเดวิดมิลเลอร์85ไม่ออกนะครับแต่ที่เหลือก็ไม่ได้มีผลงานเท่าไหร่นะครับซาฮิดมามูดโยนดีสุด3 wicket เสีย40นะครับ แล้วก็ ปากีสถานนะครับก็ทำตามเป้าหมายได้ใน 18.4 over ก็เบียดกันอยู่ในช่วงท้ายนะครับ ก็เป็นบาบาอาซัม44มูฮัมหมัดริสวาน42นะครับให้ปากีชนะในที่สุดนะครับ ทาบาอิสชัมซี่4 wicket เสีย25ดีสุดของแอฟริกาใต้ก่อนที่ปากีสถานจะชนะ2เกมต่อ1นะครับ สวยงามครับปากีครับก็ เล่นในบ้านรักษาความได้เปรียบและชนะไปได้นะครับคริกเก็ตเมื่อวานเกม5วันอันนี้จบใน4วันนะครับสำหรับเวสต์อินดีสกับบังกลาเทศก็เป็นผลงานการตีที่ ไม่ดีทั้ง2ทีมนะครับแต่ก็จบอย่างนี้นะครับเวสต์อินดีส409และ117บังกลาเทศ296และ213เวสต์อินดีสชนะ17แต้มนะครับ เบียดมากๆเกมนี้นะครับเอาเวสต์อินดีสที่ตี110บังกลาเทศตี296ก่อนนะฮะ อย่างที่บอกในตอนดัสดีสุดนะครับเวสต์อินดีสนี่ดีสุดเป็นเอ็นครูล่าบอนเนอร์38โจชัวดาซิวา20มือโยน ไทจูอิสลาม4 wicket เสีย36นายิมฮาซัน3 wicket เสีย34นะครับ แล้วก็บังคลาเทศตั้งเป้าไว้231นะครับแต่ตีได้แค่213ดีสุดก็เป็นทานิมอิกบาล50นะครับแล้วก็เมฮิดีมิราส31ก่อนที่ เวสต์อินดีสจะชนะไปในที่สุดนะครับชนะ2เกมต่อ0นะครับ ก็เป็นผลงานวีรบุรุษนะครับสำหรับเวสต์อินดีสแน่นอน มือโยนของเวสต์อินดีสคนหนึ่งนี่ต้องพูดถึงนะครับจากผลงาน ก็คือ ราคิมคอนวอลเนี่ยแหละ4 wicket เสีย105แต้มนะครับแต่ว่า ก็คือโยนเกือบทั้งหมดเลยให้กับทางเวสต์อินดีสนะครับแล้วก็มารับลูกสุดท้ายปิดเกมไปได้นะครับทำให้ เวสต์อินดีสชนะต้องใช้วีรบุรุษหลายประมาณหลายคนเลยก่อนที่จะชนะได้2เกมต่อ0สำหรับ เวสต์อินดีสใจมันได้นะครับ ไปกันที่อีกคู่หนึ่งอินเดียกับอังกฤษนะครับตอนนี้วันที่3ขณะอัดเทปนะครับอินเดีย329และ58ออก3อังกฤษเมื่อวาน ขี้เหร่เลยนะครับตีได้134เท่านั้นนะครับอังกฤษ134เนี่ยได้เบนโฟก42นะครับโอลิโป๊ป22คือบอกว่าสภาพดินมีปัญหาด้วยทำให้ตียากนะครับแต่ก็นั่นแหละเจ้าบ้านก็ต้องใช้ความได้เปรียบให้ได้มากที่สุดนะฮะ ราวีแอชวิน5 wicket เสีย43นะครับอินเดียตีอยู่58ออก3เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นประเด็นเรื่องกรรมการมีอยู่นะครับในเกมคู่นี้นะฮะ ซึ่งรู้สึกทีมเยือนรู้สึกบอกว่าตัวเองเสียเปรียบนั่นก็ว่าไปนะครับ แต่มันก็เสียเปรียบทุกคนอยู่แล้วเอาคริกเก็ตทีมชาติที่กลับมาแข่งช่วงหลังๆเนี่ยคือกรรมการก็ต้องเป็นกรรมการจากในประเทศเจ้าบ้านอยู่แล้วเจ้าบ้านก็จะถือไพ่อยู่นะแต่ว่าคือถ้าไม่ใช่แฟนคริกเก็ตบางทีเรื่องนี้อาจจะไม่ชินแต่ว่าอันนี้มันคือกรรมการเจ้าบ้านผมก็ต้องสู้กรรมการเป็นเจ้าบ้านด้วยแบบนั้นนะครับ ในส่วนของ รักบี้กันบ้างนะครับ6ชาติในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเกมที่ใกล้เคียงมากๆนะครับ2คู่เลยเอาคู่ที่ไม่ใกล้ก่อนอังกฤษชนะอิตาลี 41-18 อิตาลีก็แพ้น้อยกว่าที่คิดไว้นะฮะ2คู่ที่เหลือสกอตแลนด์แพ้เวลส์ 24-25 ไอร์แลนด์แพ้ฝรั่งเศส 13-15 นะครับ ก็เลย ทำให้ ทีมที่ชนะมันก็ได้ความได้เปรียบมาแหละไอร์แลนด์ดูจะมีปัญหาสุดตอนนี้นะครับด้วยการแพ้หมดเลย2เกมเท่ากับอิตาลีนะครับส่วนอังกฤษกับสกอตแลนด์ตอนนี้ชนะทีมละเกมนะครับฝรั่งเศสกับเวลส์ตอนนี้ถือความได้เปรียบอยู่ในการชนะ2เกมรวดนะครับ แล้วแต่ว่าดูจากภาษีเนี่ย มันก็ยังพอๆกันระหว่าง ตัวเวลส์กับฝรั่งเศสเองนะครับหรือว่าอังกฤษกับสกอตแลนด์ก็ตาม ก็สัปดาห์หน้าไม่มีแข่งนะครับก็ยังพักผ่อนอยู่ แต่ว่าฝรั่งเศสกับเวลส์นี่จะเจอกันในสัปดาห์สุดท้าย นะครับ ดังนั้นมันก็น่าจะสนุกขึ้นหน่อยนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง เสียดายสกอตแลนด์แล้วก็ตัวไอร์แลนด์ด้วยนะครับที่แพ้ไปเอาเทนนิสออสเตรเลียนโอเพนนะครับ ออสเตรเลียนโอเพนใน เมื่อวานนี้นะครับที่แข่งกันเอาผลเมื่อวานนี้มาละกันกริกอร์ดิมิตอฟชนะโดมินิกทีม 6-4 6-4 6-0 ครับ ลืมไปคู่หนึ่งเซรีนาวิลเลียมส์ชนะอารีนาซาบาเลนกา 6-4 2-6 6-4 นะครับซิโมนาฮาเลปชนะอิกาชิวอนเทค 3-6 6-1 6-4 โนวัคโยโควิชชนะมิลอสรานิช 7-6 ไทเบรก 7-4 4-6 6-1 6-4 นะครับโยโควิชมีปัญหานะเรื่องอาการบาดเจ็บอยู่นะครับดูต่อไป ผู้ชายในอีกคอร์ตหนึ่งที่มาร์กาเร็ตคอร์ตครับเมื่อกี้รอดเลเวอร์นะครับอาสลานคารัตเซฟชนะเฟลิกซ์ออเกอาเรียซิม 3-6 1-6 6-3 6-3 6-4 ก็เป็นมือ qualify แต่บินเข้ารอบ8คนไปแล้วนะครับ อีกคู่หนึ่งเป็นอเล็กซานเดอร์เซเวเรฟชนะดูซานลาโยวิช 6-4 7-6 ไทเบรก 7-5 และ 6-3 นะครับ มีคู่ดิคิริออสที่ก็ตกรอบไปแล้วในส่วนของคู่นะครับร่วมกับธนาซี่คอคินาคิสเขาแพ้เวสลีย์คูฮอฟกับลูคัสคูโบ นะครับคู่ชาติผสมชนะ 6-3 6-4 นะครับวันนี้ที่ เล่นไปแล้วเจสสิก้าเปกูล่านะครับลูกของเจ้าของเซเบอร์สแล้วก็บิลส์นะครับชนะเอลิน่าสวิตโตลีน่า 6-4 3-6 6-3 นี่พลิกใหญ่เลยนะครับ อีกคู่เป็นเจนนิเฟอร์เบรดี้กับดอนน่าเวคิชนะครับเบรดี้ชนะ 6-1 7-5 เข้ารอบ8คนไปอีกนะครับ แล้วก็ดานิเอลเมดเวเดฟนะครับชนะแมคเคนซี่แมคโดนัลล์ 6-4 6-2 6-3 นี่ก็เข้ารอบแบบ สบายๆนะครับ นี่คือ Australian Open PGA Tour นิดนึงนะครับรายการ Pebble Beach นะครับแชมป์ก็ตกเป็นของ Daniel Berger จบที่ -18 นะครับเมื่อวาน -7 Maverick McNealy -16 เมื่อวาน -6 Jordan Spieth แล้วก็ Patrick Cantlay นะครับอยู่ที่ -15 นะครับ ก็ยินดีกับเบอร์เกอร์ด้วยแชมป์นะครับอันหนึ่งการแข่งขันเดโทนา500นะครับก็ปีนี้เป็นปีที่2ติดต่อกันที่มีปัญหาเรื่อง การแข่งขันนะครับ ก็ปีนี้เป็นปัญหาเรื่องของอากาศนะครับก็เหมือนปีที่แล้วแหละปีที่แล้วก็คือเป็นมันมีรถของประธานาธิบดีอ่ะแล้วก็มาขับนำก่อนแข่งใช่ไหมแล้วแป๊บเดียวก็ งดนะครับเนื่องจากปัญหาอากาศแล้วก็แข่งวันต่อมานี่นะครับเลื่อนไป5ชั่วโมงนะครับในการแข่งขันเดโทนา500ปีทำให้ตอนที่อัดเทปนี่ยังแข่งไม่จบ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสรุปกัน ก็เดโทนา500นะครับก็มีทั้งหมด200รอบแบ่งเป็น3 section นะครับ ก็ จบไปแล้ว2 session นะครับ ใน session 2 session ที่ผ่านไปเนี่ยเดนนี่แฮมลิน นะครับก็ชนะหมดใน2ตอนแรกหวังว่าจะชนะตอนที่3ด้วยนะครับจะได้เป็นแชมป์ไปในปีนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้นะครับ ก็นี่คือทั้งหมดของข่าวกีฬาในวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ